สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เพจพี่แป้งปั้นข้าราชการสอบผ่านกพนะคะ วันนี้พบกับครูติ๊กเนาะในวิชาภาษาไทยนะคะ ใครที่ได้ยินสัญญาณแล้วก็เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันได้นะคะ วันนี้ก็เช่นเคยนะ มีคำคมที่สร้างแรงบันดาลใจให้กับทุกคนมาฝากของพวกเราด้วยเนาะวันนี้ก็เป็นคำคมของคริส กอตเนอร์นะคะ ซึ่งคริส กอตเนอร์เนี่ยเขาบอกว่า โอกาสไม่เกิดขึ้นเอง แต่คุณต่างหากที่สร้างขึ้นมา แสดงว่าสิ่งที่จะเกิดขึ้นกับเราได้นั้น สิ่งที่ เราสามารถมองเห็น นั่นก็คือตัวเราเองนั่นแหละที่เป็นคนสร้าง นะคะ สวัสดีค่ะแม่บุ๋มสวัสดีค่ะคุณณัฐวัฒน์นะคะ สวัสดีค่ะทุกๆคนที่เข้ามาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ สวัสดีคุณนิวนะคะ อย่างเช่น ไม่ต้องสมมุติไกลเลยนะคะ สมมุติเรานี่แหละ เราจะเป็นข้าราชการเนี่ย ตอนทำข้อสอบในห้องสอบ มีใครทำข้อสอบแทนเราไหม ก็ไม่ เราจะคิดได้คิดออกตอนทำนั่นก็คือเราเองเป็นคนสร้างสม ความรู้ไว้สั่งสมมา ถ้าความรู้ไม่มากพอไม่แน่นพอ มันก็สอบไม่ผ่าน นะคะ แล้วอย่าหาข้ออ้างในการไม่อ่านหนังสือไม่เตรียมตัว เพราะทุกอย่างสามารถจัดแจงจัดการได้แม้แต่เวลา เคยบอกแล้วว่า 5 นาทีก็อ่านได้ 10 นาทีก็อ่านได้ ขึ้นอยู่ที่ใคร ขึ้นอยู่ที่เรา ทุกอย่างขึ้นอยู่ที่ mindset ที่เราตั้งไว้ mindset ตั้งไว้ว่า 5 นาทีเนี้ย ฉันเดินไปเข้าห้องน้ำ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมา เปิดดูข้อสอบในโทรศัพท์ยังได้เลย ไม่จำเป็นจะต้องดูจากกระดาษเพียงเท่านั้น เพราะว่าโลกทุกวันนี้มีทุกอย่างให้เราแล้วอยู่ในโทรศัพท์มือถือเพียงแค่เครื่องเดียว ฉะนั้นนะคะ โอกาสมีในทุกๆทาง เปลี่ยนจากการสไลด์สไลด์สไลด์โน่นนี่นั่น มาเป็นสไลด์อ่านข้อสอบ เปลี่ยนจากการนั่งเมาส์กับเพื่อน หรือกับใครมาเป็นการฝึกอ่านฝึกทำข้อสอบ นั่นแหละคือสิ่งที่เราสามารถบริหารจัดการได้นะคะ เริ่มตั้งแต่วันนี้เพื่ออนาคตของตัวเองเนาะ ต่อไป เป็นข้อสอบของเรานะคะ พูดเยอะเดี๋ยวเหนื่อยนะคะ เดี๋ยวเสียเวลาคนจะไปทำงานในตอนเช้านะคะ มาดูในวิชาภาษาไทยกัน วันนี้ก็ยังเป็นข้อความนะคะ เป็นบทความอยู่เลื่อนลงมาอีกสักนิดหนึ่งนะคะ เป็น ข้อความเป็นบทความนะคะเป็นบทความเขาบอกว่ามีมติให้ปีพุทธศักราช 2518 ประกาศรับนับถือเป็นปีหญิงระหว่างประเทศ เหตุผลคือต้องการความร่วมมือเพื่อช่วยกันทั้งบุรุษสตรีอิทธิเพศทุกประเทศทั่วโลกร่วมสร้างสรรค์ยกระดับเพศหญิงสิ่งสำคัญ เราจะสังเกต keyword คำนี้ทุกครั้งนะคะถ้าสำคัญมันต้องสำคัญนะคะเสมอภาคเทียมทันเท่าเพศชาย ช่วยส่งเสริมสนับสนุนให้สตรีมีบทบาทเต็มที่คือเป้าหมายชี้ให้เห็นคุณค่าน่าเสียดาย ประโยคอันมากมายของสตรี แก้ปัญหาการเลือกปฏิบัติโดยจำกัดขอบเขตของหน้าที่ หากเปลี่ยนค่านิยมใหม่ได้ผลดีหญิงอาจมีค่าล้นเพราะผลงาน ถ้ามาดแม้นสตรีมีโอกาสแสดงความสามารถในหลายด้านมีหน้าที่มีสิทธิ์ร่วมกิจการช่วยสานประโยชน์ให้ในสังคม เราเห็นแล้วนะว่าในบทความเนี่ยเขามีคำว่าสำคัญถ้าเจอสิ่งสำคัญแสดงว่าตรงนั้นเราต้องดูให้ดีเป็นพิเศษเนาะ ข้อ101เขาบอกว่าการเลือกปฏิบัติมีความหมายตรงกับข้อใด กอไก่เลือกผู้ที่เหมาะสมกว่า ขอไข่ให้เห็นคุณค่าของคนเก่งคอควายให้สิทธิแก่บุรุษเหนือสตรี งองูลิดรอนผลประโยชน์ที่ควรได้อ๋อลืมแจ้งตั้งแต่รอบแรกนะคะลืมแจ้งว่าข้อสอบตัวนี้เนาะเป็นข้อสอบจริงนะคะเป็นข้อสอบจริง เป็นข้อสอบจริงนะคะ ที่ใช้ออกสอบผ่านไปแล้วเนาะฉะนั้นก็เลย ให้เราลองตีความดูลักษณะของข้อความที่เขาเขียนเนี่ย เป็นลักษณะเหมือนคำประพันธ์ เป็นน่าจะเป็นคำประพันธ์แหละแต่นำคำประพันธ์นั้นมาเรียงกันนะคะเรียงกัน นะมาเรียงกัน แทนที่จะเขียนในรูปของลักษณะของคำประพันธ์ที่เป็นกลสุภาพหรือกลแปดเนาะพอครูอ่านเสร็จแล้ว ตอนที่เตรียมตัวมาสอนเราเนี่ยครูอ่านเสร็จแล้วเนี่ย มันเป็นกลแปดนี่นะแต่เขาไม่ได้เขียนมาเป็นลักษณะของกลแปด แต่เขียนมาในลักษณะของร่ายนะคะเป็นลักษณะของการร่ายนะแต่การร่ายส่วนมากจะอยู่ที่4คำ5คำหรือ6คำนะคะต่อตรงนี้เป็น8หรือ9หรือ7เนาะน่าจะเป็นกลอน8แต่เอามาวางเรียงกันในลักษณะของการร่ายนะคะ ตรงนี้เนาะลองดูกันซิว่า การเลือกปฏิบัติมีความหมายตรงกับข้อใด นะเลือกปฏิบัติในบทความนี้แก้ปัญหาการเลือกปฏิบัติ ปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ยคืออะไร สิ่งที่เขาพูดถึงก็คือปีพุทธศักราช 2518 เนี่ย 2518 เขาให้เป็นปี ที่ยกระดับผู้หญิงขึ้นมา ยกระดับผู้หญิงขึ้นมาให้มันเป็นยังไง เสมอภาคเท่าเทียมกันกับผู้ชาย แม่บุ๋มตอบข้อคอควายนะคะให้สิทธิ์แก่บุรุษเหนือสตรี เขาให้ผู้หญิงมีความเสมอภาคเท่ากับผู้ชายแล้วให้ผู้หญิงเนี่ยมีบทบาท หน้าที่ เข้ามาช่วย ในการทำทุกสิ่งในนี้เขาบอกว่า ช่วยทำประโยชน์ให้ในสังคมใช่ไหมคะแสดงว่าผู้หญิงเราเนี่ยก็มีความสามารถเท่าเทียมกับผู้ชายแต่การเลือกปฏิบัติเนี่ยมันมีความหมายว่าอย่างไร เดี๋ยวรอคุณนิวกับคุณณัฐวัฒน์สักครู่นะคะแล้วก็ท่านอื่นๆนะคะ ตอบคำถามกันเข้ามาได้เลย นะ คุณณัฐวัฒน์ก็เป็นข้อคอควายนะคะ น้องแอก็เป็นข้อคอควายนะคะสวัสดีค่ะแอ วันนี้ก็เจอกันเช่นเคยนะคะ คุณนิวก็เป็นข้อคอควายถูกต้องนะคะเพราะว่าเขาบอกว่าแก้ปัญหาการเลือกปฏิบัติแล้วในปี 2518 เนี่ยก็คือยกระดับให้ผู้หญิงเนี่ยมามีความเสมอภาคเท่ากับผู้ชายแสดงว่าเมื่อก่อนเนี่ยผู้หญิงเป็นเพศรองใช่ไหมคะเป็นเพศรองยังอยู่ข้างล่างเป็นชนชั้นล่างถัดไปจากคนที่เป็นเพศชายฉะนั้นการเลือกปฏิบัติในบทความนี้นั่นก็คือการให้สิทธิ์แก่บุรุษเหนือสตรีสมัยก่อน สตรีอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนไม่สามารถออกมาทำงานข้างนอกได้จะต้องพึ่งพาเฉพาะเพศที่แข็งแรงกว่านั่นก็คือเพศชายฉะนั้นการเลือกปฏิบัติในบทความนี้ก็คือให้สิทธิ์แก่บุรุษเหนือสตรีนั่นเองนะคะตอบข้อคอควายต่อไปเป็นบทความนะคะเดียวกันเนาะแต่คนละคำถามนะคะแต่คนละคำถาม นะคะในข้อ102เนี่ยเขาบอกว่า ข้อใดสรุปใจความสำคัญของข้อความนี้ได้ดีที่สุด เขาพูดถึงคำว่าได้ดีที่สุดนะคะ ได้ดีที่สุดแสดงว่าทุกอันน่ะสรุปใจความสำคัญ ออกมา เหมือนกันแต่อันไหน ถูกที่สุดดีที่สุดแสดงว่ากขคงเนี่ยถูกทุกข้อ แต่ข้อไหนถูกที่สุดเพียงเท่านั้นเองนะคะกอไก่ควรให้สตรีมีสิทธิเท่าเทียมบุรุษไม่ว่าในเรื่องใดๆขอไข่สังคมไทยควรให้ความเสมอภาคแก่บุรุษและสตรีเท่าเทียมกัน ขอควายสังคมไทยจะพัฒนาถ้าสตรีได้มีโอกาสเท่าเทียมบุรุษงองูหญิงไทย ควรมีอิสระเสรีเท่าเทียมชายไทยทุกประการ ข้อไหนสรุปได้ ดีที่สุด นะคะ สรุปได้ดีที่สุดนะ ลองตอบกันเข้ามาดูนะคะว่าข้อไหนสรุปได้ดีที่สุด กอไก่เนี่ยควรให้สตรีมีสิทธิเท่าเทียมบุรุษไม่ว่าเรื่องใดๆขอไข่สังคมไทยควรให้ความเสมอภาคแก่บุรุษสตรีเท่าเทียมกันคอควายสังคมไทยจะพัฒนาถ้าสตรีได้มีโอกาสเท่าเทียมบุรุษงองูหญิงไทยควรมีอิสระเสรีเท่าเทียมชายไทยทุกประการ ข้อนี้นะคะบอกเลยว่า เราอ่านดีๆเราอ่านที่บทความ อ่านที่บทความดีๆให้ดูบทความก่อน เมื่อกี้นะคะเมื่อสักครู่เนี้ยครูขีดเส้นคำว่าสำคัญเนาะสำคัญ คือ ความเสมอภาค ความเสมอภาคแล้วเขาพูดถึงอะไรพูดถึงผู้หญิง ช่วยสนับสนุน สตรี ให้มีบทบาทอย่างเต็มที่ นะคะแล้วก็ให้เห็นขอบประโยชน์ของผู้หญิงด้วย ผู้หญิงเนี่ยมีความสามารถ นะคะ แล้วก็ให้เราเนี่ยให้เปลี่ยนค่านิยมซะเพราะผู้หญิงเนี่ยก็มีความสามารถเช่นเดียวกับผู้ชาย สามารถที่จะช่วย ให้ ทำประโยชน์ให้กับสังคมได้มากนะคะ คุณบุ๋มนะคะตอบขอไข่คุณณัฐวัฒน์ก็ขอไข่นะคะน้องแอ้ก็ข้อขอไข่เช่นเดียวกันเนาะ ในข้อนี้นะคะเขาบอกว่าข้อใดสรุปใจความสำคัญของข้อความนี้ได้ดีที่สุด ได้ดีที่สุดนะคะเขาบอกว่า คุณนิวก็ตอบข้อขอไข่นะคะได้ดีที่สุดนั่นก็คือในปีนี้เขายกระดับอยู่แล้วใช่ไหมคะในปี2518เนี่ย2518เนี่ย เขา ให้ความสำคัญ ของเพศหญิง ให้มีความเท่าเทียมกับผู้ชาย และบอกว่าผู้หญิงเนี่ยก็มีความสามารถนะ แล้วก็สร้างประโยชน์ให้กับสังคมได้นะ ตรงเนี้ยเราจะต้องแก้อะไร แก้ค่านิยมเก่าเสียใหม่ใช่ไหมคะ ฉะนั้นเนี่ยสังคมไทยเนี่ย จะพัฒนาถ้าสตรีได้มีโอกาสเท่าเทียมบุรุษนะคะ จะต้องได้รับการพัฒนาแน่นอนเลย เพราะว่าเขาบอกว่ามาช่วยอะไร ช่วยประสานประโยชน์นะ ประสานประโยชน์ให้ในสังคม ผู้หญิงเราเนี่ยก็มีประโยชน์ มีความสามารถแน่นอน แล้วความสามารถของผู้หญิงก็ไม่ได้ยิ่งหย่อนไปกว่าผู้ชาย ฉะนั้นสิ่งที่เขาต้องการนำเสนอ การสรุปใจความสำคัญเนี่ยของข้อความเนี่ย นั่นก็คือผู้หญิงเนี่ยถ้ามีโอกาสเท่าเทียมกับผู้ชายเมื่อไหร่ สังคมไทยเราจะพัฒนาได้ก้าวไกลมากยิ่งขึ้นนะคะ ตอบข้อคอควายเนาะในข้อ 102 นะคะ ตรงนี้ก็เป็นส่วนของวิชาภาษาไทยนะคะ แล้วก่อนจะจากกันขออนุญาตขายของเช่นเคยนะคะ ของของครูก็ขายทุกครั้งเลยนะคะ ขายดีด้วยเนาะ วันนี้นะคะ โอกาสไม่เกิดขึ้นเอง แต่เราจะต้องเป็นคนสร้างโอกาสนั้นให้เกิดขึ้นนะคะ เราจะต้องเป็นคนที่สร้างโอกาสให้เกิดขึ้น สั่งสมความรู้สั่งสมประสบการณ์เข้าไปนะคะ อย่าได้ท้อย่นย่อนะคะ หรือว่าทดท้อเด็ดขาด ให้ดูครูติ๊กเป็นตัวอย่าง สอบตั้งหลายครั้งตั้งหลายปีกว่าจะได้ สร้างโอกาสให้ตัวเองอยู่ตลอดเวลา ที่ไหนมีสอบไป ใครจะปรามาสว่าอย่างไรไม่สน คำพูดคนอื่น ไม่ได้มีคุณค่าสำหรับตัวเรา ถ้าคำพูดที่ให้กำลังใจเราเก็บไว้ได้ แต่คำพูดไหนที่ทำให้เรารู้สึกบั่นทอนอย่าไปฟัง เพราะนั่นแสดงว่าเขาไม่ได้มีความจริงใจหรือ ความต้องการให้กำลังใจเรานะคะ ฉะนั้นนะคะ ทุกคนจงเปิดโอกาสให้ตัวเอง สร้างโอกาสให้ตัวเอง มีสอบที่ไหนไปไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งอะไรก็ตาม ที่คุณสามารถสอบได้ขอให้คุณไปนะคะ ครูติ๊กอาจจะพูดได้ในแบบของสไตล์ครูบ้านๆนะคะ อาจจะไม่ได้มีคำที่สวยหรูเนาะ แต่สิ่งหนึ่งที่ครูพยายามที่จะให้เรา ได้รับรู้นั่นก็คือใครก็ตามที่เข้ามาเป็นลูกศิษย์ครู หวังแค่ให้เราได้ในสิ่งที่เราต้องการ target ตั้งไว้ตรงไหน จงเดินทางมุ่งสู่ไปนะคะ อย่าได้สนใจอะไรก็ตามที่มันจะทำให้เราสะดุดล้ม ถ้ามันทำให้เราสะดุดล้ม จงลุกขึ้นแล้วเหยียบมันลงไป แล้วเดินหน้านะคะ จนกว่าจะถึงเป้าหมายของเราเนาะ ขายของต่อนะคะ วันนี้ขอให้เจอแต่สิ่งที่ ดีๆในชีวิตไม่ว่าอะไรก็ตาม อุปสรรคอะไรทั้งปวงก็ขอให้หลบหลีกทางให้แก่เรานะคะสำหรับวันนี้ครูติ๊กไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ วันนี้ครูติ๊กขอเลข8เลข9นะ เหมือนเดิมนะ ขอ8ขอ9 8 Infinity ของเรา9ก้าวหน้าอย่างมั่นคงก้าวหน้าไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ8 9เนี่ยคือความหมายของครูก้าวหน้าไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ เดี๋ยวรอก่อนนะ รอ8กับ9ครูก่อนขอบคุณเลข8เลข9นะคะ สำหรับจากน้องแอ้และแม่บุ๋มนะคะ แล้วก็ทุกๆท่านนะคะ คุณณัฐวัฒน์ด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ